บอกสารเอง
สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้ที่วัดเขาขุนพนมนะฮะ ตอนนี้ผม มาที่ถ้ำแห่งหนึ่ง โหลำบากมากครับกว่าจะขึ้นมาได้ประมาณเกือบ2 ชั่วโมง โหเดินเท้ากันมา ผอมแน่นอนวันนี้
แผลก็ได้
ไขมัน
แค่แผลทุกคนเลย
ฮะ แล้วอันนี้นี่ฮะ ธรรมชาติสร้างเห็นไหมฮะ สวยสวยมากเลย
ดูความมหัศจรรย์เถาวัลย์ขยับเองได้
ไอ้ยะ
นี่ดู
<laughs> นี่ตรงนี้ อันนั้นก็แปลกประหลาดที่เราไปดูเมื่อกี้ ผมไม่อยากเดินเข้าไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว ผมถ่ายแค่ตรงนี้ให้ดูแล้วกัน เข้าไปอีกนิดนึง ตรงนั้นจะเป็นช่องลมดูดลงไปนะฮะ สุดยอด ตรงนี้ไม่มีลมเลยฮะ พอเข้าไปตรงนั้น ลมจะดูดลงไปเลยฮะ เย็นมากตรงนั้น แต่ตรงนี้ร้อน
ดูสามารถรากไม้สามารถใช้ก้อนหินได้
<laughs>
สวย
สุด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  วัดเขาขุนพนม ใครอยากมาดูธรรมชาติได้เลยนะครับ
ติดต่อต้นเขตนะไกด์นำทาง
ฮะต้นเขตนั่งอยู่นู่นนะกำลังยิ้มหน้าแป้นเลยฮะ <laughs> อันนี้ก็ถือว่า ไม่ใช่ว่าถ่ายเล่นนะฮะเป็นพระก็จริงแต่ก็
เป็นบทเรียนการเข้าพรรษา
เหมือนกับว่าเราได้มาเรียนรู้นะฮะ ได้ฝึกความอดทนว่าจะมาถึงตรงนี้ได้
ศึกษาธรรมไปด้วย
คือ พุทโธจริงๆเพราะว่าว่าจะก้าวแต่ละข้างนี่โอ้โห สุดยอด เหนื่อยมากกว่าจะก้าวได้แต่ละข้าง โอเคครับแค่นี้ครับผม
จะล่ายังหายแล้ว